สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมารีวิวของในตำนานจ้า ซึ่งของในตำนานวันนี้ เราจะมารีวิวเจ้าสองตัวนี้กัน นี่โทรศัพท์ Huawei นะคะ กับ iPad นั่นเอง โหคือแบบ อันนี้คือปิดเครื่องอยู่นะ เปิดไม่ได้ ดูดิทุกคนคือสวยไหม เขียนเป็น rainbow ด้วยอ่ะโอ๊ย เห็นเงาสะท้อนในกล้องด้วย โอ้ยทุกคนคือแบบมันเหลี่ยมมากอะทุกคน คือคลิปนี้ก็จะมาโหวตเหมือนคลิปดาบนะ คือคลิปดาบแบบพี่ลงไปแล้ว ไม่มีคนกดใจเลยอะทำไมอะ งั้นวันนี้ขอความช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งนะ อย่าลืมคอมเมนต์มากันด้วยสงสารพี่บ้างเหอะคือพี่จากที่พี่เปิดช่องแล้วอะช่วงนี้พี่ไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือไม่ค่อยแบบ มีผู้ติดตามอะคือเอาจริงๆนะพี่ลงคลิปนี้ ได้มาแค่10วิดีโอเพราะว่าตอนนี้อะพี่ก็ยัง9 ขวบอยู่ก็ยังเด็กอยู่นะ คือบางคนอะเขาเป็นเด็กไงแต่ว่าบางครั้งพี่ๆที่มาดูเนี่ยก็ ขอให้ดูด้วยนะ นี่เป็น Huawei นะคะทุกคนไม่ใช่อันนี้ vivo เด้อ Huawei เราจะดูกันนะคะว่าแตกต่างกันยังไง vivo เดี๋ยวมานะแป๊บนึง นี่นิว
อะไร
ขอยืมโทรศัพท์ก่อนได้ปะ
เนี่ยเอ้ย
นางขี้ห่วงอ่ะทุกคน เนี่ยนอนดูแต่โทรศัพท์เนี่ย อ่ะช่างมันเถอะ คือถ้าใครชอบ อันนี้นะคะ Huawei รุ่นนี้เนี่ยคือจะบอกเลยว่า กล่องยังเก็บอยู่เลยนะจ๊ะทุกคน ยังไม่ได้เอาไปไหนเลย เพราะว่าเราจะไม่เอาไปไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกรงว่าจะนี่ เวลา เพราะว่าในนี้มีเครื่องมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ในนี้ โอเค ถ้าใครชอบอันนี้ก็อย่าลืมโหวต1นะคะ เดี๋ยวพี่จะดูคอมเมนต์ ถ้าเกิดว่าน้องๆโหวต อันไหนมากที่สุด พี่นะคะจะให้ พี่นะคะ จะอันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะไปสะเดาะเคราะห์ให้น้องๆมี iPad ทุยล้อเล่น คือพี่อ่ะ หาจานี่รีวิว iPad ตลอดนะ ถ้าเกิดว่าน้องๆโหวตอ่ะแต่ถ้าโหวต1อ่ะจะรีวิวแต่อันนี้นะ แต่ก็ไม่จำเป็นนะ เพราะเราก็ต้องรีวิวอย่างอื่นบ้างเนาะ นี่ ต่อไปอันที่สองเทเดเดี๋ยวเราขออ่านก่อนเนาะ เป็น iPad 16 GB นะคะทุกคนคือใช้นานแล้วแต่ยังเก็บเอาไว้ คือเคสอะพังแล้ว จริงๆเรามีเคสเป็นสีเหลือง แต่ตอนนี้เปิดไม่ได้พัง คือความจริงพี่มีโน้ตบุ๊กอยู่นะ แต่พี่มีคำถามให้น้องน้องทายว่า พี่ใช้ อันนี้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร ถ้าน้องๆทายถูกพี่มีรางวัลให้ด้วยนะ แต่รางวัลพี่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นอันนี้ เพราะแบบ น่าจะเป็นแมสลาย Sanrio ค่ะทุกคน ใครชอบตัวไหนใน Sanrio บ้าง แต่ตอนนี้เรารีวิว iPad เราไม่ได้รีวิว Sanrio เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวอันนี้ Care Bear บ้างเนาะ ตอนนี้ยังอยู่อยู่เลยนะ อยู่ตรงเตียงเรา นี่นะคือขอรีวิวก่อนเนาะ คือเครื่องจะเป็นสีเทาเนาะเพราะไม่ได้มีเคส แต่จริงๆอ่ะ อันนี้เจ้า Huawel นะคะมีเคส นี่เป็น Powerpuff Girl ใครชอบดูเรื่อง Powerpuff Girl บ้าง พี่ไม่ชอบ <laughs> แต่พี่บอกเลยว่า ต้องไม่ใช่ มือถือที่พี่ใช้เนี่ยไม่ใช่ vivo แน่นอน ของพี่อ่ะ เอาง่ายๆเลยน้องๆต้องทายถูกแน่ๆ เป็นมีขึ้นต้นด้วยว่า S โอเคขอเก็บก่อนเลยนะเพราะอันนี้มันสำคัญมาก ต่อไป iPad ตรงนี้นะคะ จะบอกเลยว่า iPad อันนี้เป็น iPad Air 5 เนาะ แต่ว่าเราต้องทำมันเพราะว่า iPad Air 5 มันมีตั้งแต่ปีที่แล้ว คือเราใช้มันจนเจ๊งแล้วอะทุกคนดูดิ ใช้ยังไงให้เจ๋ง มันเปิดไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เราเปิดค้างแล้วเนี่ย เนี่ยเปิดไม่ได้ คือใครที่ชอบอันนี้ก็อย่าลืมโหวต2ด้วยนะคะ เป็นระบบ Android ค่ะทุกคน No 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 เป็นระบบ iOS นะคะทุกคน คือระบบปฏิบัติการทุกอย่างจะเป็น iOS หมด นอกจากพวก Lenovo Pion Nokia นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็คือ แล้วก็ LG แล้วมันก็จะมีหลายรุ่นนะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์นอกเหนือจากนั้นน่ะ จะเป็นอันนี้ ระบบ Android หมดนะคะ แต่เราเรียกว่า Android เรียกมาจากพี่อีฟเนาะ นี่ คือจะบอกเลยว่า iPad อันนี้ก็สวยเหมือนกับ Samsung เช่นกัน แต่ตอนนี้เราต้องรีบใส่เคสเพราะว่ามือถือ Samsung นั้นไม่ใช่ของเราแน่นอน คือแค่จะมารีวิวเฉยๆอย่างนี้ iPad สวยไหมอะทุกคน ถ้า คิดว่าซัมซุงสวยให้โหวต1ให้ไม่ใช่ ถ้า Huawei สวยให้โหวต1แต่ถ้า อันนี้นะคะ ถ้าน้องๆคิดว่า iPad สวยก็โหวต2นะคะ แต่ทุกคนอาจจะโหวตไม่เหมือนกันนะ เพราะบางคนก็ชอบซัม เราเรียกผิดตลอดเลยอะทุกคน บางคนก็ชอบ Huawei ส่วนบางครั้งก็ชอบ iPad แล้วแต่นะ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดใจด้วยนะจ๊ะ ขอเถอะ ถ้าน้องๆกดใจให้พี่ พี่สัญญาเลยว่าจะทำคลิปที่มันน่าสนใจกว่านี้หน่อย งั้นกดใจให้พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้พี่นามิต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดใจแล้วโหวตด้วยนะว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน บ๊ายบาย